สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูการวิ่งคันนาฟอร์ด 5,000 นะครับ ตัวนี้แปลงเป็น 6,600 นะครับ คิดชั่วโมงละ 750 นะครับ วิ่งคันนา วันนี้อาจจะวิ่งไม่ได้นะครับ อาจจะ
ดินเปียก
ดินมันเปียกก็วิ่งตากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปียกด้วยเหนียวด้วยนะครับ คงวิ่งไม่ขึ้นนะคงจะถ่ายตากไว้ในสัก 2-3 วันก็มาวิ่ง ว่าแกลั่นดีนะครับ โอ้โห เหนียวมาก อยู่แถวดงกลางนะครับคันนี้ โอ้โห ควันดำเลย ติดผานอีกต่างหาก แกไปสลัดดินออกนะครับ ดินเหนียวติดล้อเต็มเลย สรุปก็วิ่งไม่ได้นะครับไถตากก็ เละเปล่าๆ เสียน้ำมัน เสียค่าชั่วโมงด้วยก็ น่าจะพอแค่นี้ละมั้ง
อย่างนี้ก่อน
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูพื้นใหม่กัน
ไปเยอะเลยอ่ะ
นี่ครับผานซีนะครับที่เปลี่ยนมาใหม่ๆเลย
จะลุกมาใหม่ๆ อย่างใหม่
เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับคันนี้แม่จำไม่ได้เลย ลุงเขาบอกว่าใช้มาประมาณ30 กว่าปีนะครับคันนี้โมแล้วโมอีกนะครับ นี่ดูยนโฉมกันใกล้ๆเลยนะครับ แม่จาก 5,000 ก็มาเป็น 66แม่หัวคนไทยก็ร้ายกาจเหมือนกันนั้นเนี่ย
ของผู้ใหญ่คำพวก
มาวิ่งคนา บอกว่า แรงมากนะครับคันนี้ ตอนนี้กำลังคุยกับเจ้าของที่อยู่นะครับว่าวิ่งไม่ได้ นี่ครับติดผานหมดเลยสังปี ดินเหนียว นี่ผานใหม่นะครับผานซีนที่ใหม่เลย ก็วันนี้ก็หมดงานเท่านี้นะครับ ก็
ได้มา2,000 กว่าบาท
พรุ่งนี้คงจะมีงานต่อนะครับ พรุ่งนี้มีงานที่ไหนครับเนี่ย
หลังวังสำโรงอ่ะอำเภอบ้านหินนะ
โอ้โหไปวังสำโรงสะพานหินเลยเหรอ พรุ่งนี้ไปวังสำโรงนะครับสะพานหินวิ่งคันนาประมาณ30 ไร่นะครับ
30 ไร่ โอเค
วันนี้ก็ กลับบ้านนะครับวิ่งไม่ได้ เราก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ